แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับพี่กุยนะคะ ตอนนี้พี่กุยยืนอยู่ที่ประกายทองวิวท่านางหอมนะคะ
เดินทางด้วยถนนลพบุรีราเมศสายใหม่ เส้นทางระหว่างไปหาดใหญ่สงขลา ประกายทองวิวท่านางหอม ติดถนนใหญ่เดินทางสะดวก ใกล้สถานที่สำคัญ ใกล้ห้าแยกน้ำกระจาย ปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาลเกาะยอ ธนาคาร ห้างสรรพสินค้า ไทยวัสดุ โรงเรียนสอนขับรถและสถานศึกษา รวมไปถึงร้านอาหารหลากหลาย
แล้วก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์นอร์ดิกนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันเลยนะคะเชิญเลยค่ะนี่นะคะเดินเข้ามานะคะก็จะเห็นนะคะที่จอดรถของเรานะคะบ้านของเราทาวน์โฮมสองชั้นบ้านกว้างห้าเมตรนะคะจอดรถได้สองคันสามห้องนอนสามห้องน้ำจะเห็นได้ว่าประตูรั้วของเรานะคะสูงเต็มถึงคานเลยนะคะให้ความปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัยนะคะหน้าบ้านของเราก็กว้างเพื่อนนะคะมาเยี่ยมญาติมาเยี่ยมก็สามารถที่จะจอดรถหน้าบ้านนะคะส่วนนี้ได้เลยเห็นไหมคะหน้าบ้านของเรานี่กว้างมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่กุยจะพาเข้าไปชมด้านในประตูหน้าบ้านของเรากว้างมากเปิดเข้ามาดูด้านในเดี๋ยวพี่กุยจะพาเข้ามาชมดูห้องรับแขกนะคะเชิญเลยค่ะ ประตูของเรานะคะประตูกระจกของเรานะคะนี่เดี๋ยวเวลาเราปิดใช่ไหมคะเสียงก็จะเงียบเดี๋ยวพี่กุยลองปิดปิดแล้วเสียงจะเงียบมากเลยนี่เรามีมุ้งลวดนะคะมีมุ้งลวดให้ด้วยนี่นะคะปิดอย่างนี้กันแมลงเดี๋ยวเราจะพาชมห้องรับแขกที่กว้างขวางเห็นไหมคะอันนี้เราแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวให้คุณลูกค้าได้เห็นวางโซฟาชุดใหญ่ได้นะคะเนี่ยมีโต๊ะกลางยังมีเก้าอี้นะคะแล้วฝั่งตรงข้ามเราก็สามารถที่จะวางทีวีด้วยนะคะวางทีวีได้แบบสบายมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะเรายังตั้งชั้นวางระยะห่างจากผนังนะคะจากฝ้าเห็นไหมคะเพราะฝ้าเพดานเราสูงเสร็จจากนี้เดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาเข้าไปชมห้องครัวส่วนรับประทานอาหารด้านในเชิญเลยค่ะเราเดินเข้ามาเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนรับประทานอาหารนะคะเห็นไหมคะสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะชุดใหญ่ได้เลย วางเก้าอี้นะคะเพิ่มมาอีกสองที่นั่งเป็นหกที่นั่งได้เลยนะคะโถงของเราเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนพื้นของเรานะคะที่คุณลูกค้าเห็นนะคะก็เป็นแกรนิโตซึ่งทำความสะอาดง่ายแล้วก็คงทนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชมครัวนี่นะคะก็คือครัวที่เราแถมให้กับคุณลูกค้าก็จะเป็นมาตรฐานแบบนี้เลยเคาน์เตอร์ครัวที่เราแถมให้เป็นมาตรฐานของโครงการนะคะเป็นแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะมีซิงค์สองหลุมนะคะสวยหรูมากๆแล้วก็มีบานซิงค์นะคะเนี่ยเปิดเก็บของได้เลยยาวมาถึงนี้เลยนะคะเป็นรูปตัว แอล นะคะนี่นะคะยาวมาถึงนี้ส่วนนี้เราก็สามารถที่จะจัดวางตู้เย็นได้เพราะเรามีปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะแล้วพิเศษอีกนะคะนี่ส่วนใต้บันได สูงนะคะ ความสูงคนที่ตัวสูงก็สามารถที่จะเดินเข้ามาได้ นี่มีห้องเก็บของด้วยนะคะ สามารถที่จะเก็บของที่แบบไม่ค่อยได้ใช้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ เราจัดเตรียมไว้ให้คุณลูกค้านะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำนะคะ นี่ส่วนห้องน้ำของเรา โอ้ห้องน้ำหรูหรามากๆเลยนะคะ ห้องน้ำหรูนะคะเราจัดแต่งเป็นแบบแนว luxury นะคะ ให้คุณลูกค้าได้เห็นเห็นไหมคะ สามารถที่จะวางของแต่งบ้านได้นะคะ มีอุปกรณ์นะคะ โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า มีกระจก มีราวแขวนผ้า นี่ฝักบัวอาบน้ำได้ด้วย แล้วเรามีพื้นนะคะ แยกพื้นส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ ต่างระดับกัน แล้วก็มีช่องแสงนะคะ สามารถที่จะเปิดรับลมรับแสง ที่ความพิเศษนะคะ ที่ผนังที่เราติดให้เนี่ย ก็เป็นแกรนิโตหกสิบคูณหกสิบ ดูหรูหรา เดี๋ยวเสร็จจากห้องน้ำนี้ เดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาไปชมส่วนซักล้างกันนะคะ ส่วนซักล้างของเราเนี่ยจะพิเศษแค่ไหนสำหรับทาวน์โฮมบ้านกว้าง ห้า เมตร นี่นะคะ พื้นที่ซักล้างของเรานะคะ เปิดออกมาก็จะเห็นพื้นที่ซักล้างของเรากว้างๆเลย โซนนี้เนื้อที่เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก ตารางวา คุณลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลย เป็นครัวก็ได้ เป็นห้องซักล้างก็ได้นะคะ เพราะเรามีจัดวางระบบท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งนะคะ ส่วนฝั่งขวาของพี่กุ๋ยนะคะ ก็จะวางเป็นถังเก็บน้ำ เครื่องปั๊มน้ำนะคะ พี่กุ๋ยมีปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่เราปูให้เนี่ยนะคะ ก็กันลื่นด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ กับกำแพงของเราที่สูงนะคะ ซึ่งเป็นส่วนตัวมากๆเลย เนี่ยด้านนี้เห็นไหมคะ พี่กุ๋ยก็ยังวางท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง เพื่อจะทำเป็นที่ซักผ้า เครื่องซักผ้านะคะ เรามีปลั๊กให้เรียบร้อยเลย ปลั๊กกันน้ำด้วย วางระบบไว้เรียบร้อยสวยงามนะคะ เราจะไปชมชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เชิญค่ะ นี่นะคะ บันไดของเราเดินเต็มเท้านะคะ บันไดของเรานะคะก็เป็นโครงสร้างนะคะ คอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ คงทนถาวรแน่นอนนะคะ แข็งแรงด้วยกับราวสแตนเลส ส่วนนี้นะคะ ตรงชานพักเนี่ยสูงมากๆเลย เรามีช่องแสงนะคะ รับแสงธรรมชาติด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพามาชมห้องนอนด้านหลังกันนะคะ ห้องนี้นะคะเราจัดไว้นะคะสำหรับเป็นห้องนอน ซึ่งห้องนี้เนี่ยที่พี่กุ๋ยยังไม่ได้วางเฟอร์ไว้ให้เนี่ยเพื่ออยากให้ลูกค้าได้เห็นว่าความกว้างของห้องเนี่ยระดับไหนเห็นไหมคะ กว้างแล้วก็ฝ้าเพดานสูงด้วยนะคะ วางเตียงหกฟุตนะคะ เตียง king size เนี่ยวางได้เลยนะคะ แล้วก็ยังวางตู้เสื้อผ้าสี่บานก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็สามารถที่จะ ติดตั้งทีวี จอใหญ่ได้เลยนะคะ นี่ผนังโล่งๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างเห็นไหมคะนี่นะคะ มีหน้าต่างชุดใหญ่เปิดออกไปก็เห็นบรรยากาศระเบียงของเราออกมารับลมรับบรรยากาศ นี่เหมือนกับเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศแล้วอยู่ติดกับถนนสายลพบุรีราเมศเนี่ยยืนตรงนี้ก็จะเห็น รถวิ่งขวักไขว่ไปมาทำเลดีมากๆเลยเราซื้อมาเป็นบ้านอยู่อาศัยพักผ่อนนะคะหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็สามารถที่จะทำเป็นห้องไลฟ์สดห้องสตรีมมิ่งได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาไปชมห้องกลางแล้วก็ master bedroom เชิญเลยค่ะก่อนที่เราจะไปดูห้องนอนอีกสองห้องนะคะเดี๋ยวพี่กุ๋ยจะให้ดูว่าห้องนอนด้านหลังก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำนี้ได้เลยสะดวกสบายเช่นกันห้องน้ำของเราทุกห้องเนี่ยจะมีช่องลมนะคะสามารถที่จะเปิดรับลมรับแสงแล้วห้องน้ำนะคะทุกห้องเนี่ยพี่กุ๋ยก็จะติดผนังนะคะด้วยแกรนิโตซึ่งหรูหรามากๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมห้องกลางกันนะคะจะเห็นว่าห้องนี้ก็กว้างนะคะ อันนี้ก็วางเตียงหกฟุตได้ห้าฟุตก็ได้แล้วเรายังออกแบบให้มีหน้าต่างหน้าต่างนี้เราก็สามารถที่จะเปิดทักทายสมาชิกในครอบครัวเปิดรับลมรับแสงธรรมชาตินะคะจากฝ้าด้านบนเห็นไหมคะมีแสงธรรมชาติเข้ามาด้วยนะคะปิดกระจกเปิดมุ้งลวดเพื่อรับลมได้เลยนะคะห้องนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นห้องนอนก็ได้หรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้สามารถที่จะวางโต๊ะทำงานนะคะวางโซฟาวางที่นั่งได้เต็มห้องนี้ได้เลยนะคะพี่กุ๋ยจะเน้นตลอดว่าฝ้าเพดานของเราสูงมากๆจากห้องนี้เดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาไปชม Master Bedroom ไปดูกันว่าสวยหรูขนาดไหนเข้ามาเห็นแล้วนะคะ Master Bedroom ของเราเนี่ยใหญ่มากกว้างมากสวยงามมากนี่สามารถวางเตียงหกฟุตหรูหรามากๆเลยตกแต่งหัวเตียงด้านนี้ก็ยังวางตู้เสื้อผ้าสีบานชุดใหญ่ๆแล้วเรายังมีประตูชุดใหญ่เพื่อที่จะออกระเบียงนี่นะคะสำหรับทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์นอร์ดิกของเรามีมุ้งลวดด้วยเห็นไหมคะนี่เปิดกระจกปิดมุ้งลวดเดี๋ยวเรามาดูระเบียงของเรากันเรามีความปลอดภัยนะคะเนี่ยเรามี slab อีกชั้นหนึ่งทาวน์โฮมสองชั้นที่เรายืนอยู่นี้เราสามารถที่จะมองเห็นถนนสายลพบุรีราเมศไปออกสายกาญจนวนิชนะคะสามารถที่จะทะลุไปได้สบายมากๆเลยนะคะเอาโต๊ะมานะคะมานั่งจิบกาแฟตรงนี้ได้เลยนะคะสบายมากๆในห้องนี้เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ move ได้นะคะตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราจะย้ายไปฝั่งนู้นก็ได้นะคะมีโต๊ะเครื่องแป้งอีกด้วยออกมาจากห้องน้ำก็มาแต่งตัวที่ตรงนี้ได้สบายๆเดี๋ยวพี่กุ๋ยจะพาไปชมห้องน้ำมาเลยค่ะห้องน้ำของเราเนี่ยหรูหรามากๆเลยนะคะห้องน้ำที่กว้างเรานะคะแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งผนังก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายไม้ดูคลาสสิกหรูหราเห็นไหมคะดูแบบเหมือนโรงแรมสุขภัณฑ์ก็ครบพร้อมใช้จะเห็นว่าพี่กุ๋ยเนี่ยจะใส่ stop valve ไว้เมื่อเกิดน้ำรั่วตรงจุดไหนขึ้นมาก็สามารถที่จะปิดได้วันนี้นะคะพี่กุ๋ยก็พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะได้มาชมบ้านทาวน์โฮมสองชั้นของเราบ้านกว้างห้าเมตรจอดรถได้สองคัน สามห้องนอน สามห้องน้ำ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วในโครงการของเรานะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวก เรามีส่วนกลางนะคะ ที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าในหมู่บ้าน ซึ่งทางเข้าของเรานะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมาเจอกับคลับเฮาส์ของเรานะคะ ในคลับเฮาส์ก็จะมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสรองรับคุณลูกค้าในหมู่บ้านนะคะ ในสวนส่วนกลางของเราก็มีนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ ให้คุณลูกค้าในหมู่บ้านนะคะ สามารถที่จะพาบุตรหลานของท่านนะคะ มาเล่นในสวนได้นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะทาวน์โฮมสองชั้น จองวันนี้นะคะ ฟรีนะคะเฟอร์นิเจอร์กว่า หนึ่งแสน บาท ฟรีทอง หนึ่ง บาท เมื่อโอนภายใน สามสิบ วัน ฟรีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สอง ตัว ฟรีปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำ เจ็ดร้อย ลิตร ฟรีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟฟ้า สิบห้า แอมป์ ฟรีลอตเตอรี่ สิบ ใบได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะ ฟรีเคาน์เตอร์ครัว ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะสำหรับบ้านไม่เกิน สาม ล้านบาท ทีมงานพร้อมที่จะช่วยคุณลูกค้าในเรื่องของการจัดหาธนาคารให้กู้นะคะ ให้คุณลูกค้าได้มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ให้รีบตัดสินใจด่วนนะคะ ด่วนๆนะคะ